สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วง รู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบค่ะ ในคลิปนี้กบจะมาพูดถึงดาวพฤหัสบดีที่จะทำการยกย้ายราศีนั้น ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีมังกรกันบ้างค่ะ โดยในวันที่ 14 พฤศจิกายนของปี 2563 นี้นะคะ ในเวลา 2:50 น.ดาวพฤหัสบดีจะโคจรยกย้ายราศีจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรค่ะ และจะอยู่ไปโดยประมาณ 4 เดือนครึ่งค่ะ โดยอยู่ไปจนถึงวันที่ 29 มีนาคมของปี 2564 ที่จะถึงนี้ค่ะ ดาวพฤหัสบดีนั้น ถือเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ เป็นดาวบุญค่ะ โดยมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสค่ะ ดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวพุทธจริตนะคะ เป็นดาวที่ให้คุณอย่างอเนกอนันต์ค่ะ มีอิทธิพลในการปกป้องคุ้มครองรักษา แสดงสภาวะของสติปัญญา การพิจารณาไตร่ตรอง ความสุขุมรอบคอบ การรู้เท่าทันธรรมชาติและอารมณ์ การใฝ่หาความรู้ มีความฉลาดรอบรู้สูงค่ะ รักความยุติธรรม จิตใจดีมีเมตตา มีความโอบอ้อมอารี มีคุณธรรมจริยธรรม และมักมองโลกในแง่ดีค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินจรถึงดวงชะตานะคะ มักให้คุณมากกว่าให้โทษค่ะ แสดงออกถึงความสุขความสำเร็จ ความโชคดี โชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์และเงินก้อนใหญ่ค่ะ เมื่อถึงคราวที่จะให้โทษนะคะ ก็จะให้โทษไม่รุนแรงค่ะ และสำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ เน้นทายดวงกันที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ท่านสามารถนำวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดที่แน่นอนและจังหวัดที่เกิดนำเข้าไปผูกดวงวางลัคนาได้ฟรีที่เว็บไซต์พยากรณ์ .com ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า แนวโน้มในช่วง 4 เดือนครึ่งถัดจากนี้ ดาวพฤหัสบดีจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของชาวราศีมังกรกันบ้าง ในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะโคจรยกย้ายราศีเข้าทับดวงชะตาของชาวราศีมังกรค่ะ ได้มาตรฐานนิด ซึ่งมาตรฐานนิดนะคะ หมายถึงภาวะของการตกต่ำหรือว่าการถอยวาสนา แต่เนื่องจากดาวพฤหัสบดีซึ่งถือเป็นดาวธาตุดิน เดินจรเข้าสู่ราศีธาตุดินในราศีมังกร ถือเป็นจุดในการคืนพลังธาตุให้แก่กันและกันค่ะ จึงส่งผลให้ภาวะของความเป็นนิจของดาวพฤหัสบดีนั้น ฟื้นคืนกำลังค่ะ ซึ่งเป็นการฟื้นคืนกำลังแบบขยับความดีงามไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ จนได้ผลเต็มที่ของกำลังดาวพฤหัสบดีในที่สุดค่ะ โดยดาวพฤหัสบดีในเรือนพระเสาร์ราศีมังกรนั้น เป็นคู่การเปลี่ยนแปลงนะคะ จึงส่งเสริมให้ชาวราศีมังกรนั้น มีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลงการกระทำ เปลี่ยนแปลงนิสัย และท้ายสุดคือการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ ให้โชคให้ลาภ ทำให้วาสนาของชาวราศีมังกรนั้นดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีที่เดินจรทับดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้น ยังได้เกณฑ์โกมุตเกณฑ์อีกด้วยค่ะ ซึ่งเกณฑ์โกมุตเกณฑ์นั้นถือเป็นเกณฑ์ที่ส่งเสริมดวงชะตาค่ะ เป็นช่วงที่ดวงชะตามีณเมตตามหานิยม ใครเห็นก็รัก ใครเห็นก็เมตตาค่ะ แล้วก็ให้การเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นอย่างดีอีกด้วยล่ะค่ะ ในด้านการงานค่ะ ในรอบ 12 ปีจะมีเพียงครั้งเดียวนะคะ ที่ดาวพฤหัสบดีนั้นเดินจรทับดวงชะตา จึงถือเป็นช่วงเวลาดีๆสำหรับชาวราศีมังกรค่ะ ท่านมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงขยับขยาย กิจกรรมการงานของท่านนั้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ท่านจะได้รับการยอมรับนับถือในวงการทำงานมากขึ้น ได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากเจ้านาย จากผู้บังคับบัญชาเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ มีเกณฑ์ในการได้รับการโปรโมท เลื่อนยศ เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือว่าปรับฐานเงินเดือนค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ก็มีแนวโน้มจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ทั้งตัวผลิตภัณฑ์ วิธีการในการทำการตลาดและอื่นๆ เป็นช่วงที่ ท่านจะต่อยอดธุรกิจของท่านนะคะ โดยเฉพาะท่านที่มีดาวพฤหัสบดีเดินจรมาเป็นเดชเป็นสี ตามหลักมหาทักษานะคะ ท่านก็จะได้รับองคุณจากดาวพฤหัสบดีอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ ทำให้ท่านนั้นเป็นช่วงที่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ เป็นภาวะของการซื้อง่ายขายคล่อง จะมีสภาพคล่องทางด้านการเงินที่ดีขึ้น ท่านจะมีผลประโยชน์และรายได้ที่งดงามค่ะ แต่สำหรับท่านที่มีดาวพฤหัสบดีเดินจรมาเป็นกาลีตามหลักมหาทักษานะคะ อันนี้ท่านต้องระวังภัยจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาเบียดเบียนบีทา แล้วก็สร้างเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจหรือว่าหนักอกหนักใจให้กับท่านค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของเงินเงินทองทองบ้างนะคะ ทางด้านการเงิน ดาวพฤหัสบดีนั้นหมายถึงความสำเร็จ ความโชคดี โชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ และเงินก้อนใหญ่ค่ะ จึงถือเป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรนั้น มีความเฟื่องฟูล่ำซำขึ้นค่ะ ท่านจะมีสภาพคล่องทางด้านการเงินที่ดี หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง มีโชคมีลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆ มีช่องทางในการหาผลประโยชน์และรายได้ที่มากขึ้น สำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ก็จะได้ลาภลอยบ่อยครั้งอีกด้วยละค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของความรักบ้างนะคะ ทางด้านความรัก ถือเป็นช่วงเวลาที่โลกนี้เป็นสีชมพูนะคะ สำหรับคนโสด มีโอกาสพบเจอคู่แท้ พบเจอคนดีคนรู้ใจ ที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของท่านนั้นไม่เปลี่ยวเหงาอีกต่อไปค่ะ และสำหรับคนมีคู่นะคะ ถือเป็นช่วงวันชื่นคืนสุขค่ะ ท่านจะดูแลเอาใจใส่กันและกัน จะมีความสุขหวานชื่นมากขึ้นค่ะ สำหรับบางคู่อาจหมายถึงการมีกิจกรรมบางอย่างร่วมกันบ่อยขึ้น เช่น อาจจะประกอบอาหารรับประทานร่วมกัน พากันไปกินข้าวดูหนังฟังเพลง หรือว่าไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่สวยงาม ซึ่งก็จะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของท่านและคนรักคู่ครองให้มีความแน่นแฟ้นมากขึ้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการมีบุตรเอาไว้สืบสกุลนะคะ ท่านก็จะได้บุตรไว้สืบสกุลสมใจปรารถนาค่ะ อีกนัยหนึ่งนะคะ เมื่อดาวพฤหัสบดีเดินจรทับดวงชะตา ท่านหลวงวิสารดรุณกรได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่า พฤหัสบดีมาต้องลักผู้มีศักดิ์จะบีทา ภายหลังจึงราชา ให้ลาภาคนยำเกรง บทกลอนนี้ก็หมายถึงว่า เมื่อดาวพฤหัสบดีเดินจรมาทับลัคนาราศีเกิด ถือเป็นช่วงผู้ใหญ่ให้โทษค่ะ บุคคลที่มีอำนาจเหนือกว่า ผู้ใหญ่ เจ้านาย หรือว่าผู้บังคับบัญชานะคะ อาจสร้างปัญหาให้ท่านเกิดเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ และภายหลังจึงปรับความเข้าใจกันได้ โดยท่านเหล่านี้ก็จะปลอบขวัญท่านด้วยการอวยยศอวยตำแหน่ง ให้โชค ให้ลาภ ให้ยศถาบรรดาศักดิ์ ทำให้ท่านนั้นดูสูงส่ง ดูดีมีวาสนาบารมีมากขึ้น และจะทำให้ผู้คนนั้นยำเกรงท่านมากขึ้นนั่นเองค่ะ การทำนายดวงนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจไม่เป๊ะแบบ 100% ค่ะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้น จะมีดวงดาวตั้งรับที่แตกต่างกันออกไปค่ะ หากท่านมีดาวตั้งรับที่ขัดแย้งกับดาวพฤหัสบดี ก็จะทำให้ท่านนั้นได้รับองคุณอันเป็นความดีงามจากดาวพฤหัสบดีได้ไม่เต็มที่นักค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า ดาวพฤหัสบดีนั้นเดินจรมาให้คุณกับดวงชะตาของท่านมากน้อยเพียงใด ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านนะคะ หรืออาจจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างนะคะ หลวงปู่ล่าท่านกล่าวเอาไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงบุญที่เราทำนั้นจะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยโอบอุ้มดวงชะตาของเราค่ะ ช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยโอบอุ้มดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไปค่ะ และช่วงไหนที่ดวงเราดีค่ะ บุญก็จะเป็นตัวคอยโอบอุ้มดวงชะตาของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ และการทำบุญนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ล้วนเป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้นค่ะ โดยอาจารย์กบขอแนะนำเพิ่มเติมสำหรับเสริมดวงชะตาให้กับชาวราศีมังกรดังนี้นะคะ โดยในคลิปนี้อาจารย์กบจะขอแนะนำคาถามหาอำนาจค่ะ เอาไว้ให้ชาวราศีมังกรนำไปใช้ภาวนา เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่ามาเบียดเบียนบีทาท่านได้นะคะ คาถามีอยู่ว่า ยะถาวาริวหาปลาปาลิปูเลนติ สาคารัง เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานัง อุปปกัปปติ อิจชิตัง ปัตถิตังตุมหัง คิปปะเมวะ สมิชตุ สัพเพปุเรนตุ สังกปา จันโทปันนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา คาถามหาอำนาจนี้ หรือที่เรียกว่าบทยะถา ที่พระท่านท่องนั่นแหละค่ะ ให้เรากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล เวลาที่พระท่านท่องนะคะ เราก็จะน้อมตัวลง ก้มตัวลงไปเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ท่านได้สังเกตว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีอำนาจวาสนาบารมีขนาดไหน หรือว่าในขณะนั้นมีการพูดคุยจอกแจ๊กจอแจกันสักปานใด เมื่อพระท่านสวดพระคาถาบทนี้ หรือที่เรียกว่าพระคาถายถานี่แหละค่ะ ทุกคนก็ต้องหมอบคาบลาบแก้ว แล้วก็กรวดน้ำ โดยอากับกริยาในการหมอบตัวลงไปกรวดน้ำ หรือที่เรียกว่าหมอบคาบลาบแก้วนี้แหละค่ะ จึงถือว่าบทยถานั้นมีพลังอำนาจมาก สามารถปราบทุกคนให้หยุดและสงบนิ่ง แบบหมอบคาบลาบแก้วนะคะ ก็ว่ากันว่าหากเราต้องการไปพบปะท่านที่มีบุญวาสนาบารมีหรือว่ามีอำนาจ เมื่อใกล้จะถึงอาณาบริเวณเขตบ้านของเขาหรือว่าเขตห้องของเขานะคะ ให้เราท่องพระคาถานี้ไปในใจไปเรื่อยๆ เมื่อเข้าไปพบปะกับท่านผู้มีอำนาจนั้น ท่านจะโอนอ่อนผ่อนปรนให้กับเราในทุกกรณีเลยละค่ะ ก็ มีความเชื่อกันถือสืบต่อกันมาจากครูบาอาจารย์จากรุ่นสู่รุ่นนะคะ แล้วอาจารย์กบเองก็นำมาใช้อยู่บ่อยๆ ก็ฝากเอาไว้ให้กับชาวราศีมังกรเอาไว้ใช้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่มีอำนาจมากกว่าท่านมาเบียดเบียนบีทาท่านนะคะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีมังกรนั้น โชคดีมีความสุข ใครเห็นก็รัก ใครเห็นก็เอ็นดู ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยกันน้อยๆ ได้เงินกันมากๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอให้ท่านมีโชคมีลาภทางการเงินอย่างง่ายๆ และเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบ สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ